นะครับก็สวัสดีครับพี่ทุกคนนะฮะหลังจากที่สูตรนี้นะฮะผมไม่ได้ทำมาหนึ่งปีเต็มนะครับหนึ่งปีเต็มนะฮะกับเรื่องราวของผมนะฮะที่หายไปเพราะสูตรนี้ผมทำเมื่อปีหกหนึ่ง หกสองนะฮะมันก็เข้าตลอดนะครับผมซึ่งเป็นสูตรคุณยายที่ให้มาเป็นสูตรโบราณเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็เรื่องหลักหมุนนะฮะเลขที่ใช้ตัวหมุนนะฮะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับซึ่งบางทีหลายๆคนนะฮะอาจจะลืมไปแล้วนะฮะแต่วันนี้คนที่เข้ามาใหม่คนที่เข้ามาก่อนน่าจะเข้าใจนะครับคนที่ยังไม่เคยตามสูตรนี้นะฮะวันนี้ผมได้นำตัวเลขนะฮะมาฝากกันนะครับซึ่งอยากให้พี่ทุกคนนะฮะดูเป็นเพียงแนวทางคุณยายนะฮะคุณยายเมื่อปีหกหนึ่งกลับมาทวงแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะไม่ได้จับไม่ได้วินให้ทุกคนสูตรนี้นะฮะเข้ามาต่อเนื่องนะฮะแต่ก่อนเข้าตลอดนะฮะหลังจากนั้นผมก็มีสูตรใหม่มาผมก็เลยลืมไม่ค่อยได้มาทำนะฮะเลยกลับมาทำอีกครั้งสำหรับสูตรนี้นะฮะเจ็ดสองห้าครับพี่ นะฮะเจ็ด สองห้าครับ สี่นะครับโอ้เจ็ด เจ็ดสองห้านะครับพี่ๆทุกคน สี่ สาม สองนะครับหนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับเจ็ดนะฮะ แปด เก้า ศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกคนนี่คือเลขของงวดนี้นะฮะทีนี้นะครับผมทำการนะฮะจำแนกแจกจ่ายนะฮะก็คือตัวดับตัดทิ้งนะฮะตัวดับที่ผมทำจากของคุณแม่ชลบุรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นดับบนดับล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นดับล่างสามชุดนะฮะเลขที่เหลือลงมานะครับเลขที่เหลือลงมานะครับพี่ทุกคนเลขที่เหลือลงมามีนะฮะ แปด มีหนึ่งนะครับมีสองนะครับมีสี่ นะครับมีศูนย์นะครับผมมีหก นะฮะ มีแค่นี้นะครับพี่ทุกคนอ่ะกันนี่คือเก้านะฮะเอาไว้ข้างๆเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะหกกับเก้าตัวเดียวกันถ้าเขาถามว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเราก็เอาไว้เราไม่ต้องเอาไปไม่นะฮะงวดนี้เจ็ด งวดนี้สูตรนี้เจ็ดไม่มีนะครับเพราะเจ็ดผมดับนะฮะแต่ว่าในสูตรดับเนี่ยมันดับสองตัวนะฮะกลัวมันมานะก็บวกเจ็ดไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับเผื่อมันมานะครับผมทีนี้ทุกคนก็ใช้วินเอาเลยนะครับจะวินอะไรก็ได้นะครับสอง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์นะฮะพี่ลองวินดูนะฮะงวดนี้เป็นงวดแรกนะฮะซึ่งแต่ก่อนนะมีเยอะต้องแต่ก่อนนี้เราต้องคิดหมดทุกตัวนะครับแต่ตอนนี้เราเอาตัวเลขดับมาตัดนะฮะของคุณแม่ชลบุรีแล้วก็เลขดับหลายๆอาจารย์นะครับเดี๋ยวรอแม่นขั้นเทพมาตัดอีกทีนึงตัวเลขมันก็จะน้อยลงนะครับพี่ๆทุกคนยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนแล้วกันนะครับสูตรคุณยายนะครับผม เข้าต่อเนื่องปีหกสองเข้าต่อเนื่องนะฮะปีหกหนึ่งนะฮะเข้าต่อเนื่องเลยนะครับปีหกหนึ่งแทบจะทุกงวดเลยนะครับตอนที่ผมบูมมากๆก็ได้สูตรคุณยายนี่แหละครับผมนะฮะงวดนี้ก็มีแค่นี้นะครับมีแปดมีหนึ่งมีสองมีสี่มีศูนย์มีหกเข้าแน่นอนครับสองตัวนะครับพี่ๆทุกคนเข้าแน่นอนสองตัวนะครับผมไม่ล่างก็บนนะฮะแค่นั้นเองวินเอานะครับก็ยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเรื่องราวดีทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับวันนี้สวัสดีครับผมก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมเด็ดขาดนะครับดูเป็นแนวทางไปนะฮะนี่ฮะเลขที่วินออกมานะครับเจ็ดสองห้านะฮะแล้ววินออกมานะครับผมมันจะมีงบน้อยอยู่นะครับพี่ๆทุกคนมันจะมีงบน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำลงงบน้อยให้นะครับมันจะมีงบน้อยประหยัดกระเป๋านะฮะหลังจากนั้นผมไม่ได้ทำมานานแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปทำอีกสักครั้งนะฮะเพื่อตอกย้ำนะฮะการลืมครูบาอาจารย์บางทีเราลืมมันมามั่งหลุดมั่งมันก็เรื่องปกตินะครับนะฮะโอเคนะครับพี่ทุกคนสูตรคุณยายปีหกหนึ่งกลับมานะฮะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่ๆทุกคน